หนูก็อยากจะบอกแม่ว่า
มืออื่นเลขที่ออก ขอปังๆเด้อครับ
ไม่ต้องแอบถ่ายอะไรหนูบ่อยหรอกบางทีมันไม่ดูดีเลย
เอาเอาเอาตกลูกให้ยายอันไหน
เอาให้ยายอันนึง
อ่ะแล้วก็ ชอบเอาไปโพสต์ลงโซเชียลแล้วก็มีความสุขอ่ะ
เอาหนึ่งเอาสามอันเลยลูก ให้ยายให้ยายลูก
แล้วก็ มันไม่ดูดีเลยหนูก็ไม่ค่อยชอบอ่ะแต่ว่าพูดไม่ได้
แกะแม่แกะแกะแกะ
เดี๋ยวอย่าติงอย่าติงเอาจิแกะเลขที่ออกแปด
ใส่เบิ้ง กลางกลางออกสิให้เพิ่นเบิ้ง
เลขที่ออก
กลางออกมาทั้งหมด
แปดจ้า
โอเคเอาพับคืนพับคืนอ่าตัวที่สอง
ตัวที่สอง
เอามันมันเด้อมืออื่นเด้อ
เอามาให้ยายไหนขอดิขอดิ
ไปซื้อสอยให้ให้ยายลูกให้ยาย
ขอ ขอ เลขที่ออก เลขที่ออก ดู มาแล้วมาแล้วคนละ
เอากลาง ฮันนะฮันนะ
สาม
กลางเอาให้เบิ้งได้ไหมกลางเอาพี่
สามครับสามสามเสียเซตให้สามนะครับ
ใส่ สามเอาพันขึ้นพันขึ้นพันขึ้น
เสียเซตเด้อพี่น้องเอ้ยอ่ะ
เอาอีกตัวหนึ่ง
เอาตัวเดียวนะลูกเอามาพอดีพอดีพอดี
เอาให้ยายให้ยายให้ยาย
มามา เสียเซตเอามา
ให้ยายแม่กับมาครับ
กำลังขอเลขอยู่
คอเลขอยู่เนี่ย
มาเอามาให้ยายขอขอ
เอาเทียได้เทียได้สอยคอเลยนะฮาม
เอาเลขที่ออก เปิดชม
เพิ่นน่ะเพิ่นน่ะถูกปะถูกปะ
เจ็ดครับ
งามงาม
มาแล้วครับ เสียเซตให้เจ็ดครับ
เขา
ตู้ใหม่
เขาใจ
<laughs>
เขาโกเลย
แปดสามเจ็ดครับ
ถึกตัดตัดมันมันเด้อมืออื่นน่ะ
กับสิบแปด
ให้ป้ามันมันป้าจะซื้อท้องให้เด้อ
ถ้ามันออกสิบแปดย้ายได้ลอตเตอรี่
ป้าจะซื้อท้องให้เด้อป้ามันมันมืออื่นน่ะไปแล้วชิดคร
ครั
บัไปออกอีรีบอ
บ สิบแปดบ่
ไปแล้ว
สิบแปดเจ็ด
ไปแล้ว